ค่ะคุณอนุชาคุณจิรชาตาคะการลงพื้นที่ครั้งนี้ของนายกรัฐมนตรีนะคะก็ถือได้ว่าเป็นการลงพื้นที่ครั้งแรกในต่างจังหวัดนะคะหลังสถานการณ์โควิด -19 ในประเทศเริ่มคลี่คลายนะคะทำให้ผู้จัดงานค่ะได้เพิ่มมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมแล้วก็คัดกรองผู้ที่มาร่วมงานอย่างเข้มงวดค่ะ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะตัดทุเรียนภูเขาไฟพันหมอนทองอายุ 9 ปีจากต้นทุเรียนภูเขาไฟภายในสวนของเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนตำบลตระกาศอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษเพื่อเป็นการให้กำลังใจชาวสวนทุเรียนภูเขาไฟในการลงพื้นที่ปฏิบัติภารกิจและติดตามความคืบหน้าโครงการสำคัญของรัฐบาลที่จังหวัดศรีสะเกษซึ่งถือเป็นการลงพื้นที่ในต่างจังหวัดครั้งแรกนะคะหลังสถานการณ์โควิด -19 ในประเทศคลี่คลายทำให้ผู้จัดงานนะคะต้องเพิ่มมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมและคัดกรองผู้เข้าร่วมงานอย่างเข้มงวดตามมาตรการควบคุมโรค นายกรัฐมนตรีนะคะได้พบปะเกษตรกรกลุ่มผู้ปลูกทุเรียนภูเขาไฟและส่วนราชการรวมถึงประชาชนที่มาต้อนรับซึ่งนายกรัฐมนตรีระบุว่าดีใจที่ได้กลับมาพบประชาชนอีกครั้งในบรรยากาศที่เป็นกันเองพร้อมระบุถึงการบริหารจัดการน้ำที่ต้องปรับแผนใหม่ตามงบประมาณปี 2563 ถึง 2564 ซึ่งรัฐบาลจะพยายามกระจายน้ำให้เกษตรกรมากที่สุดแต่ขณะนี้น้ำต้นทุนน้อยเนื่องจากฝนไม่ตกจึงต้องปรับแผนโดยใช้เทคนิคอุปกรณ์ใหม่ๆพร้อมยืนยันว่ารัฐบาลอยากช่วยเหลือประชาชนทุกเรื่องแต่ต้องทำในเรื่องเร่งด่วนก่อนนะคะแล้วก็ต้องเห็นใจรัฐบาลที่ต้องช่วยเหลือคนทั้งประเทศค่ะ
มากสมควร ถือว่ามากนะหลายประเทศเขาเห็นศักยภาพเรา ขอให้แต่เพียงเราให้มีความสงบเรียบร้อยมีเสียแต่คนมันต้องมีคนที่เข้าใจแล้วก็สร้างความเข้าใจช่วยผมด้วย เว้ยมันใช่ไหมที่พูดกันมาหรือแพร่กันมาในโซเชียลไม่ใช่ก็ส่งกันต่อไปเรื่อยจริงไม่จริงมันก็ไม่รู้ อันนี้อันตรายนะผมก็ไปห้ามใครไม่ได้เหมือนกัน
ขณะที่กลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนภูเขาไฟนะคะก็อยากให้รัฐบาลให้การช่วยเหลือแก้ปัญหาเรื่องน้ำด้วยการขุดลอกห้วยตะไมแหล่งน้ำสำคัญของอำเภอกันทรลักษณ์เพื่อแก้ปัญหาขาดแคลนน้ำในการทำเกษตรรวมถึงแก้ปัญหาราคาจำหน่ายทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษที่แม้จะได้รับ GI หรือพืชที่บ่งชี้ทางภูมิศาสตร์แต่ราคายังไม่คงที่ค่ะ
ก็เรื่องการตลาดเรายังไม่นิ่งครับ เพราะว่า ลักษณะเด่นของเราก็มีอยู่แล้ว คือคุณภาพทุเรียนภูเขาไฟก็รู้อยู่แล้ว ว่ากรอบนอกนุ่มในกรอบอร่อยเนาะ ก็อยากจะให้ทางภาครัฐหรือ ภาคเอกชนช่วย ส่งเสริมในการตลาด ให้ดีกว่านี้ครับ คือราคาไม่แน่นอน มันขึ้นขึ้นลงลงอยู่ ก็อยากจะให้ไปอยู่ กิโลละ200อย่างนี้เนาะ
สำหรับภารกิจของนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้นะคะกำหนดการลงพื้นที่ 3 จุดค่ะ คือบริเวณสวนทุเรียนภูเขาไฟ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านหนองใหญ่อำเภอกันทรลักษ์เพื่อติดตามมาตรการป้องกันเชื้อโควิด -19 ในสถานศึกษาที่ใช้รูปแบบการเรียนการสอนแบบ New Normal และวัดสำโรงเกียรติอำเภอขุนหาญนะคะ ซึ่งแต่ละจุดค่ะก็กำหนดผู้ร่วมงานนะคะ แล้วก็เว้นระยะห่างทางสังคมตามมาตรการการควบคุมโรคค่ะ ขณะที่นายกรัฐมนตรีนะคะก็ให้สัมภาษณ์ค่ะหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจในช่วงเช้าถึงประเด็นนะคะที่กลุ่มสี่กุมารลาออก โดยยอมรับว่าเสียใจนะคะ แต่ว่าก็เป็นไปตามกลไกทางการเมือง โดยหลังจากนี้นะคะก็จะปรับคณะรัฐมนตรีในเดือนหน้า โดยยอมรับอีกค่ะว่าตอนนี้นะคะได้ทาบทามบุคคลภายนอกเข้ามาร่วมงาน แต่ก็ยังไม่ได้รับการตอบรับค่ะ คุณอนุชาคุณจิรชาตาคะ
ค่ะ ขอบคุณคุณพจนีค่ะ